สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะฮะ วันนี้มากลางสายฝนเลยนะครับทุกคน
อะไรครับเนี่ย
ฝนตก
ตอนนี้ฝนกำลังหยุดนะครับ วันนี้เราจะมากินไส้กรอกชีสแบบจุกๆนะครับทุกคน
ท่าม กลางสายฝน
ใช่ ไม่รู้ว่าจะตกมาตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็ไปปลอยอยู่เลยนะ
ใช่ไปปล่อยอยู่
ใช่
ต้องรีบกินนะครับผมไม่งั้น
ดูผมดิ
ฝนจะตกนะครับ ตอนนี้ก็มืดบนหัวเราเริ่มมืดอีกแล้วนะครับ
นู่นตรงนู้นทุกคน
ใช่
มาเป็นก้อนเลย
วันนี้เราจะมากินไส้กรอกชีสนะครับผมนี่ฮะ
โอ้โหโอ้
กินแบบจุกๆอ่ะ แต่ไม่แข่ง
อันนี้คือไม่แข่ง
ไม่แข่งกิน
อ๋อ
ไปเรื่อยๆนะครับผมใช่
นั่งชิวๆ
แต่กิน
กินท่ามกลางสายฝน
ให้แบบจุกๆไปเลยนะฮะ
ได้
ก็ดูดิมันจะไม่จุกได้ไง
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับทุกคน วันนี้แบบชิลๆนะครับผม
นี่
นี่ไส้กรอกชีส
โอ้ ใหญ่มาก
มันหนังข้างนอกเขากรอบด้วยนะ
ใช่
ทุกคน
อันนี้ไม่ชีส
อะไรมั้ย
หรือเปล่า
ชีสทะลัก
ห่อเดียวกันจะไม่ชีสได้ไง
ชีสมันชิ้นอยู่ได้ไง
อืม
ยี่ห้อนี้อร่อยครับทุกคน
อื้อหือ
ชีสแบบหอมหวานแล้วก็ชีสเยอะมากอ่ะ
หอม ใช่ แต่ไม่ใช่ชีสยืดเนาะ
ไม่ใช่
ชีสแบบประมาณ 50% อ่ะทุกคน
เต็มปากเต็มคำกันเลยทีเดียว
จะบอกว่าไม้เดียวก็เต็มแบบ เต็มปาก
ไม่อยากจะนึกสภาพตอนแข่งเลยนะ <laughs> แบบเนี้ย
เราเคยแข่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เคยแข่งไปแล้ว
มันช้ามากแรกๆก็เร็วหรอกทุกคนไม้สองไม้
ทุกคนชีสทะลัก
น้ำจิ้มอร่อยนะ
น้ำจิ้มแบบเข้มข้นมาก
ทุกคน อร่อยมาก
ชีสแบบ เค็มๆมันๆ
เมื่อกี้ฝนตกแรงมากครับทุกคนครับ
สังเกตจากข้างหลังอ่ะ
น้ำแบบนองมากเลยอะ ตกมาประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
เด็กๆน่าจะชอบนะอย่างเงี้ยผมว่า
ไม่ชอบไม่ไงคนแก่ชอบเลย
นั่นไง
ใครคนแก่
very good
พี่ใช่ไหมพี่เจมส์ใช่ไหมคนแก่
ไม่แก่
ยังหนุ่มยังเล่น
กำลังนมนังแน่น
ใช่
18นะอ้อ
มา
ผมอยากอวดด้วย เดี๋ยว แบบนี้แต่ชีสเลยอะ
โปรตีนกับไขมันผสมกันอะ ออกมาไม่ใช่กรอบ
ความสลัด
สาระน่ารู้
มันเป็นช่วงไงทุกคน ช่วงสาระน่ารู้
อ๋อสาระน่ารู้ใช่ไหม
ไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้จริงหรือเปล่าแท้หรือเปล่า
แต่น่าใช่นะ
แต่พูดหมดเหรอทุกคน
ทนฟังไปครับทุกคนผีบ้า
โอ้โห
ไม่อยากจะขัดเขาครับ
ปล่อยเขา
ปล่อยเขา
ตามสเต็ป
ปล่อยผีบ้าคนนี้
ตามสไตล์ผมไง แต่ว่า ฝนตกโดนอันนี้ใหม่ <laughs> โต๊ะแอนนั่นน่ะ
เอาแกเปลี่ยนเรื่องเยอะ
เอา
เปลี่ยนเรื่องดิ มันไม่เกี่ยวกับการกิน กินนี่อยู่บนนี้บนถาด อันนี้มันอยู่ข้างล่างถาดไม่ต้องพูดถึงมัน
เดี๋ยวผมจะขบโต๊ะแล้วทุกคน
คุยกับโต๊ะ
กินแบบจุกๆอ่ะรีบกิน
ผมจุกแล้วเนี่ย
ยังโดนลงโทษคนละ10 ไม้ถ้าไม่ถึง
ได้ ผม6ละ
ไอ้
สุดยอดดู
โอ
เอานั่น
้ ย
โอ้ย
ไม่
แล้วก็บีบเอาซะระวังเลย
จะบีบให้ทุกคนดูไง
โอเคโอเค ไม่ครับครับผม
เป็นแบบนี้นะทุกคน เป็นแบบนี้นะครับ
ตามสไตล์ไงมิตรนนท์
มาใหม่ๆนี่แบบคิดว่าแบบติ๋มๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเนี่ยทุกคนพอรู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้นดูดิ
ไม่แรกผมก็เงียบจริงๆนะ
ตอนนี้เงียบไม่ติด ดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับทุกคน
มาปุ๊บนั่งแบบไม่รู้อะไรทุกคน อยู่เงี้ย อยู่เงี้ย
ตอนนี้ไม่ถ่ายคลิปก็ดัง
ทำไม
มาที่บ้านก็ดัง
อ๋อก็คนมันเสียงดังอะ
อะไร ก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวนู่นแตกเดี๋ยวนี่ ตก
นี่คือแบบ เขาช่วงนินทาผมแล้วเนี่ย
ใช่คลิปนี้มาขายเลย พูดเยอะถ้าไม่ถึง10 ไม้เดี๋ยว
หักคะแนน
ให้ข้าวโพดกัดหู
หักคะแนนความประพฤติ
มาช่วยกันกิน
หักคะแนนความประพฤตินะ
ข้าวโพดเราก่อนนะ ตอนนี้ก็ ลูกก็เริ่มโตแล้วครับ
นั่งตาสลอนเลย
รอกิน
แต่ก็ให้ทุกคลิปอะปกติ
ให้ทุกคลิปหลังคลิปให้ทุกคลิปเลย มีเท่าไหร่แล้ว
7ครับ พี่เกมอะ
8
ฮะ
ฮะไอ้กินเจ้าก็ขอให้อย่างเป็ด
ผม6เองอะ
ไม่ต้องนับหรอกกินเรื่อยๆ
7นี่ไม้ที่8
กินแบบจุกๆ
ได้ยินเสียงเหรอ
เวลามาแหมฝนอ่ะ
กบ
เสร็จร้อง
คืนนี้ขอให้ตกครับทุกคนเราจะไปจับอีอึ่งกัน
เราจะไปจับอึ่งเผา มาต้ม
<laughs>
ต้ม
อึ่ง
ต้มอึ่ง
โอ้ล้างนะ
สัวอึ่ง
มีไข่พร้อม
เอาไข่แบบ เอาตัวใหญ่ไข่แบบ
ไข่จุกๆอ่ะ
ไข่แป้ง
ตัวนึงนี่คืออิ่มข้าวอ่ะ โอ้ เนี่ยมันจะมีชีสประมาณตรงนี้ตรงนี้ไม่มีชีสทุกคน แล้วตรงนี้แม่งมีชีส อะไร ก็มันจริงๆอ่ะเนี่ยทุกคนดูดิ
ใครจะไปใส่จนทะลุทะลวงออกไปแล้วหน้าและหลัง
ทำไมเขาไม่ให้ใส่เต็มเลย
มันก็นี่ดิ
มันก็ไม่มีตัวหุ้มเนี่ย
อ๋อผมกัดตอนแรกนึกว่าไม่มีชีสนะ
เขาก็ตรงกลางสิที่แบบทุกคลิปก็จะมีหลักการให้เราฟังนะครับ
จากทุกทีนี้ไม่มีหลักการ
นั่นแหละกินเยอะๆจะไม่อ้วนไม่เห็นอ้วนนะครับเขาทีเนี่ย
ห่อน
ผมก็ไม่อ้วน
มาเมื่อไหร่ก็ผอมสูงอย่างเดียว
ก็หุ่นผมเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> คิดแล้วก็ขำอ่ะทุกคน
ปูดปูด ปูดมานี่
โจนกัน
บอก เราติดเชื้อโควิด
โอ้โห ที่เกมนี่คือแบบ
อะไร
ดูถูกผมอ่ะ
ใครดูถูก ใครดูถูก
เขาต้อง ระมัดระวังเนาะใครจะมาแบบชนอะไรกัดน้ำลงน้ำลายอันเดียวกัน
ใช่ อาจจะเป็นน้ำลายติดมาในกระแสน้ำลายก็ได้
อ๋อ
ใช่
มาอีกแล้ว
มาแล้วครับผมมือมาแล้ว ไปคนละไม้
มาแล้ว
เรียบร้อย
อือหือ
เป็นไงครับผมได้คนละกี่ไม้ พี่1 2 3 4 5 6 7 7ไม้
8 ไม้
10 ไม้
นี่ไง
ว่าไป
1 2
มันมีเยอะจัง
3 4 5 6 7 8 9 10
เอามาจากไหน10อ่ะ
อ้าว
เอ้
ผมกินไง
ย เขาอาจจะขโมยตอนผมคุยก็ได้ทุกคน
ไม่อ่ะ มีกล้องเป็นพยานได้เลยผมไม่ได้ขโมย
แม่เราต้องเชื่อเขาเพราะว่าดูจากรูปร่าง
<laughs> ถูกทุกคนถูก
ดูจากรูปร่างแล้วดูหนังท้องด้วย มันเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วนะครับที่เขาจะได้กินได้ 10ไม้นะฮะ
มันถูกต้อง เขาแบบว่าผมตัวเล็กไงผมเลยกินได้น้อย
ไปโอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็มากินไส้กรอกชีสนะครับวันนี้ก็มากินแบบชิลๆบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับเย็นมากเลยนะครับวันนี้ก็
อร่อยมาก
น้ำมีกินเยอะมากเลยครับ10 ไม้เลย
10 ไม้ ผมยังได้แค่8ไม้อ่ะ
ผม ไม่กินได้น้อยนะครับหลังจากที่จัดฟันมานี่ก็กินอะไรได้น้อยเดียวนะครับ
ถ้าพี่เกมไม่จัดฟันนี่กินได้แข่งกับผมเลย
ใช่เลย ไปเดี๋ยวในคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมวันนี้ฝนจะตกอีกแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ผมกับน้องๆลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เหลือเยอะเลย
แบบ นั่งกินไปบรรยายความรู้ไปวันนี้